อ่ะไปต่อกันที่เรื่องของพ่อแม่ลูกค่ะเรื่องนี้เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเด็กอายุน้อยแค่นี้แล้วก็ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพสะเทือนใจของหนูน้อยสองคนค่ะนอนอยู่นอกบ้านเวลากลางคืนกันเพียงลำพังนะคะซึ่งพ่อแม่เนี่ยพอมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบก็บอกว่าลืมเอากุญแจเอาไว้ให้ลูกไปซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดนะคะโดยผู้โพสต์เนี่ยเล่าบอกว่าเห็นแล้วหดหู่ใจน้องเนี่ยตัวเล็กแค่นี้เด็กอายุแค่นี้พ่อแม่เนี่ยก็มีการเลี้ยงนะคะแล้วก็เอาเอาหาน้ำหาข้าวมาให้พ่อแม่กินออกไปหาเงินทุกวันนะคะถ้าเด็กไม่ได้ออกไปหาเงินก็จะใช้ไม้กวาดตีไม่ให้กินข้าวกินน้ำก็คืออดอยากนะคะตอนนี้ดึกแล้วพ่อแม่น้องไปไหนไม่รู้ไม่ยอมเข้าบ้านล็อกบ้านเอาไว้ใครแถวนี้เอาข้าวให้เด็กกินพ่อแม่กลับมาเจอน้องก็จะโดนตีนะคะเราเห็นก็สงสารแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ซึ่งตอนนี้น้องนอนอยู่หน้าบ้านฝนตกยุงก็เยอะแต่ดีนะที่พวกเราแอบเอาข้าวเอาน้ำให้กินแล้วก็ไปซื้อยาทากันยุงมาให้น้องทานะคะ หลังจากนั้นก็มีผู้ใช้ Facebook อีกคนนึงไปโพสต์ภาพเหมือนเป็นการอัปเดตความคืบหน้าระบุบอกว่าพอเที่ยงคืนมาเนี่ยก็มาเจอน้องอีกแล้วสะเทือนใจมากๆมีคนเจอสองครั้งเลยนะคะแล้วก็บอกว่าฝากกดแชร์ให้ถึงหน่วยงานให้มาช่วยเหลือเด็กๆด้วยน้องโดนตีจนไม้กวาดแตกมีร่องรอยการบอบช้ำทั้งสองคนนะคะแล้วก็มีรูปภาพบอกว่านี่คือสภาพอันหิวโหยของน้องทั้งสองคนนะคะขออนุญาตสงวนชื่อก็แล้วกันว่าน้องชื่อว่าอะไรเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะเป็นพี่น้องกันคนโตเนี่ยก็คือผู้ชายนะคะคนเล็กเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะเขาก็บอกว่าซื้อน้ำมาให้น้องกินนะคะซื้อข้าวซื้อนมยากันยุงขนมกระดาษต่างๆมาให้น้องเพื่อให้น้องเนี่ยประทังความหิวนะคะแล้วก็บอกว่าน้องผู้หญิงเนี่ยน่าจะหิวมากดื่มนมเข้าไปสามกล่องกับข้าวอีกหนึ่งกล่องใหญ่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วก็มีสสลงพื้นที่ก็คือคุณศิระเจนจาคะนะคะไม่นานเนี่ยพ่อแม่เด็กก็มาค่ะแล้วก็มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจสอบนะคะก็บอกว่าล็อกบ้านด้านนอกเอาไว้เพราะว่าน้องเนี่ยไปเล่นแล้วไม่ยอมกลับบ้านตัวเองจะออกไปข้างนอกก็เลยล็อกบ้านเพราะว่ากลัวคอมพิวเตอร์หรือว่าทรัพย์สินในบ้านจะหายแต่ว่าเพื่อนบ้านก็บอกว่ามันไม่ใช่นะคะน้องนอนนอกบ้านแบบนี้กับพื้นแบบนี้เป็นประจำทุกวันตากยุงแบบนี้โดนตีแบบนี้ทุกวันนะคะทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็บอกว่าถ้าใครเอาของมาให้เนี่ยแล้วถ้าไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะโดนตีด้วยนะคะซึ่งเป็นแบบนี้แล้วน้องเนี่ยก็ไม่ยอมโกหกเพราะว่าบอกว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกน้องยังไร้เดียงสานะคะก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ไปตามตรงแล้วก็โดนตีกลับมานั่นเองสุดท้าย พี่ Facebook คนนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาก็เลยช่วยเหลือเบื้องต้นกันไปแต่ว่าก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้พ่อแม่เขาจะทำร้ายลูกเขาแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะรวมไปถึงอย่างที่บอกไปว่ามีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีมูลนิธิต่างๆลงไปตรวจสอบแต่ก็หลายคนบอกว่าอยากจะให้มาดูบ่อยๆสักนิดนึงมาตรวจสอบว่าแท้จริงแล้วมันเป็นยังไงรวมไปถึงเมื่อวานนี้ Facebook คุณศิระเจนจาคะนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเก้าของพรรคพลังประชารัฐไปลงพื้นที่แล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะเรื่องของการลงพื้นที่ไปดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพูดคุยกับครอบครัวแล้วก็หนูน้อยทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรื่องราวของการที่จะ มีการไปเชื่อมต่อหรือว่าการดำเนินการถัดจากนี้จะเป็นอย่างไรต้องรอดูค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกัน
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ